คลิปนี้ก็มาชมพระ ของจังหวัดสุโขทัยกันนะครับ พระพิมพ์นี้เรียกว่าพระนางแขนอ่อน ของสุโขทัย ทีนี้ พระนางแขนอ่อนเนี่ยจะมีหลายกลุ่มนะครับมีวัดมหาธาตุมีเจดีย์สูงแล้วก็เขาพนมเพลิงแต่เขาพนมเพลิงเนี่ยจะมีประหลอดนะครับ อันนี้จะเป็นวัดมหาธาตุประหลอด ไม่ ไม่เห็นละนะครับ อันด้านบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะเป็น เนื้อชินด้านล่างจะเป็นเนื้อดินนะครับมีทั้งเนื้อชินและเนื้อดิน ทีนี้ สีทำไมไม่เหมือนกัน ผิวนะครับผิวขององค์พระ อยู่ที่การเก็บครับ เก็บใส่กล่องใส่ลังไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ จะทับกันมั่งอะไรมั่ง แล้วก็ออกมาจากกรุ จะอยู่ บนอยู่กลางอยู่ล่างแล้วแต่แล้วมาเก็บไว้ แม้กระทั่งดินผิวก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ จะให้ดูเลยว่า ทีนี้การดูพระเนี่ยส่วนส่วนมากผมจะเน้นให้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 ดูพระ เนื้อของพระผมจะไม่มาบอกว่าเขาเอาอะไรใส่มั่งประวัติ เป็นมาไงอันนั้นไปหาในเน็ตได้นะครับนี่ผมจะเน้นการดูพระ ให้ให้ ให้เป็นนะครับไม่เป็นก็ใกล้เคียงนะ ทีนี้อย่างเนื้อชินเนี่ย เราจะดูยังไง นะครับพอดีผมผมเนี่ยมีพระเก่า จากปู่จากพ่อไว้เยอะอย่างเช่น อย่างพระองค์เนี้ย อันนี้ผมล้างเลยนะ ที่ละไม่ไม่ใช่ว่าล้างอะไรหรอก ตอนแรกไม่ระเบิดหรอกพระองค์เนี้ย โหเนื้อ เนื้อไม่ระเบิดอย่างนี้นะ อยู่ในพลาสติกนะครับ อ่าเขาเลี่ยมไว้ ทีนี้มาอยู่กับผมเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบปีอ่ะ ทีนี้ระเบิดพอระเบิดเนี่ยผมก็ เอาสว่าน เจาะรู แล้วเอาน้ำมันจันทร์ ชโลมไว้นะครับพอเอาไว้ผมไม่ได้ดูสักที เมื่อก่อนตอนแรกอ่ะผมเอาคล้องอยู่ สับมั่งเอ่อคล้ององค์นั้นมั่งองค์นี้มั่งนะทีนี้ เอา ที่เอาไว้นาน นะครับก็ระเบิดออกมาก็เลยเอาน้ำมันจันทร์หยอดเข้าไป โอ้พอ พอมันระเบิดไม่ไหวแล้วผมก็เลย ก็จัดการแกะพลาสติกนะครับ ที่ตั้งแต่แรกที่ผมได้มาอยู่ในพลาสติกกรอบเก่ามากเลย นี่ก็ เอามา น้ำมันแช่น้ำมันจันทร์นะครับเนี่ยแล้วก็เอาขี้ผึ้งทาไว้อีกโอ้โหเนี่ยหยุดหยุดระเบิดละ นะครับถ้าอย่างนั้นคงคงไม่เหลือละนะครับ เนี่ยพระอย่างเงี้ย นะครับ เป็นพระร่วงทรงเครื่องนะครับ ของอันนี้เป็นของลพบุรีนะ นะครับอย่างพระร่วงองค์เนี้ยนะครับดู นะเนื้อระเบิด แบบเนี้ย ถ้าใครบอกว่าทำใหม่เนี่ยไม่ใช่ละมีเส้นชีวิตด้วย บางคนก็เรียกเส้นชีวิตเส้นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยพวกกาบหมากอะไรพวกเนี้ยจนสึกก่อนหมดแล้วเนี่ยผม องค์เนี้ยผมจะทิ้งไว้อย่างเงี้ย นะครับเอาไว้ดูเนื้อ นะครับ ถ้าใครบอกว่าเป็นพระ พระใหม่เนี่ยโอ้โหก็ไม่ต้องไปหาแล้วครับถ้าพระอย่างเงี้ยนะครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดใครไม่มีนี่ไง พวกเหล็กเนี่ยเก่าๆเนี่ยอ่าเราก็ลองเอาไปเทียบดูเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหมเขาจะไปทางเดียวกัน นะครับ นี่ นี่กุญแจนี่เสียแล้วนะสามห่วงอ่ะ สามห่วงนี่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบแปดสิบปีแล้วมั้งนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยยี่ห้อเนี้ยแล้วแล้วแล้ว แล้วเสียไปละนะครับ เราก็เอามาเทียบดูนะครับเนี่ย เออเทียบนี้ถ้าเนื้อสำริดก็นี่เนี่ย นะครับ บังเอิญใครใครไม่มีก็ไปหาไอ้พวกอะไรอ่ะ พวก ทองเหลืองอะไรเก่าๆเช่นสายไฟทองเหลืองอะที่มันเก่าๆนะครับที่ ที่มันหลุดออกจากปอกแล้วนะอ่า จากพลาสติกแล้วอะ เนี่ยมันจะออกอย่างเงี้ยจะออกเขียวเขียวนี่ไม่ใช่เขียว เขียวออกสีน้ำออกฟ้าออกน้ำเงินนะครับนะถ้าเป็นพระกุแท้ต้องออกสี สีแบบนี้นะครับออกฟ้าออกน้ำเงิน นะครับ นี่องค์นี้ ล้างแล้ว ต้องล้างดูนะครับเนี่ย แต่ใครมาทำอย่างผมไม่ได้หรอกเพราะว่าผมมีหลายองค์อันนี้ก็มีอยู่สี่ห้าองค์นะครับเนี่ย ผมล้าง ก็ได้แค่นี้แหละ นะครับ เนี่ย เนื้อสำริด เมื่อก่อนก็ เป็นแบบเนี้ยนะครับ อย่างนี้เลย พอล้างออกมาก็ได้แค่นี้ครับ นะ ก็เทียบกันถึงอ้าวดู พระนางแขนอ่อน มีหลายกลุ่มนะครับอันนี้จะเป็นวัดมหาธาตุแล้วก็มีเจดีย์สูงแล้วก็ เนี่ยครับจนลายผ้าหายไปแล้ว เขาพนมเพลิงนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ ไม่เหมือนกันเห็นไหมเอาเดี๋ยวให้ดูเลย ถ้าใคร เชื่อเซียนนะผมว่าไม่ได้พระแท้ใช้ ดูครับพระสององค์เหมือนกันไหม เนี่ย เห็นชัดไม่เห็นชัดนะอันนี้มันได้พร้อมกันนะอยู่ด้วยกันนะเนี่ยเนี่ย เหมือนกันไหมล่ะ ครับนี่เห็นไหม เนี่ยไม่ชัด อ่า ดูหู นี่เห็นไหม หน้าตาคล้ายกันแต่ไม่เหมือน ถ้าเอาตำหนิมาว่ากันนี่จบ ตรงนี้มีเนื้อเกินเห็นไหมอันนี้มีไหมไม่มีอ่าตรงนี้มี เนื้อเกินมาตรงนี้เกินตรงนี้อ่า ถ้าเอาตำหนิมาว่ากันจบครับ พระองค์นี้ถ้าเอาตำหนิองค์นี้ว่าพอเอามาตรงนี้มาเทียบองค์นี้เกเลย ถ้าองค์นี้แท้องค์นี้ก็เก นะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อ่าแล้วดูผิวเนี่ยเหมือนกันไหมล่ะ ไม่เหมือนหรอกนะครับเนี่ย อ่า เนี่ยเห็นไหม อยู่ที่การเก็บแต่ต้องเป็น หนังคางคก นะครับ แล้วพระองค์นี้ทำไมถึงสวยเนี่ย เพราะอันนี้เนี่ยแต่เนื้อก็เป็นขรุขระเหมือนกัน อยู่ที่การเก็บอยู่ที่จักกุนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เช็ด มือเช็ด เวลาจะเอาไปเลี่ยมก็ต้องเช็ดบ้าง นะครับหรือใครจะชอบอย่างนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่เนื้อมันจะระเบิดตอนหลัง นะครับอ้าวมาดูเนื้อดิน นะครับเนื้อดิน นี่เนื้อดินนะครับ เห็นไหมเขาจะไปทางเดียวกันหมดเลย อ่ามา ดู เนื้อชินบ้าง อ่าเสียงเดียวกันเลยไหมอ่าดูนะ ดินกับชิน อ่านี่อันนี้อันนี้ชินนะอันนี้ดิน อ่าเสียงเดียวกันเลยเห็นไหม มันต้องแกร่งนะครับ อ่า เนี่ยครับ ถามว่า องค์เนี้ย กูไหนเจดีย์สูงหรือมหาธาตุ มันก็คล้ายกันผมผมแยกไม่ได้นะคืออย่างนั้นนะนะ ครับ เนี่ยคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันนะ อ่าดู เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะอยู่กันคนละกุละ นะครับเนี่ย ไม่เหมือนกัน นะครับ อ่า อยู่คนละกุ แต่ถามว่าอันไหนมหาธาตุอันไหนเจดีย์สูงอันไหนพนมเพลิง ผมไม่สามารถแยกได้ขนาดนั้นผมไม่ใช่เซียนนะ ผมเป็นข้าราชการครูแต่ชอบพระ แล้วก็ไม่ได้ไป สุงสิงอะไรกับพวกเซียนมากหรอกพอเจอกันมาระดับประเทศก็เจอ ระดับจังหวัด มีการประกวดพระนี่เจอมาทั้งนั้นแหละครับ พอไปเจออย่างก็พูดอย่างไปเจออย่างก็พูดอย่างทั้งทั้งที่พระองค์เดียวกันเนี่ย ที่ผมเอาไปให้ดูอะ ตอนแรกตีเก๊เลยพอมาตอนหลัง แพ้เอ้าแล้วมันจะเอาตรงไหนมายึดนะเนี่ยผมก็ ตั้งแต่บัดนั้น หลายครั้งครับ พูดอย่างเงี้ยคือผมก็เลยไม่เชื่อพวกเซียน แล้วแต่เขาจะพูดนะครับ เขาก็คิดว่าเรา เก็บพระเละละอะไรอย่างงี้มั้งเขาเขาไม่รู้เพราะเราไม่ได้คุยให้ฟังว่า พระนี่เป็นจากไหนจากไหนมายังไงอะไรเงี้ยเราเราไม่คุยให้ฟังเราก็เอาไว้ในใจอย่างเดียว ผมก็ดูเออ ผมคิดว่าถ้าพระอย่างนี้นะ เนื้ออย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย ถ้ามันไม่แท้ก็เออไม่ต้องไปหาแล้วมั้ง เพราะเป็นพระตั้งแต่สมัย ผมเกิดมาผมก็เห็นนะ เออ แล้วมันจะเก๊ได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับฮะครับก็ฝากไว้กับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะสะสมพระ นะฮะ ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับมีหลายคนที่แบ่งปันไปใช้ในราคาที่ เอาไปบูชากันได้ไม่ใช่ ตามตลาดถูกกว่าตลาดเป็นสิบเท่านะครับอ้าว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ